ท่านเคยประสบปัญหานี้หรือไม่ แมงมุมที่บ้านมีเยอะเกินไป เยอะมากจนจัดการเองไม่ไหว หรือถ้าหากว่าแมงมุมที่บ้านท่านไม่เยอะ แต่ว่าท่านอยากจะจัดการแมงมุมเอง แต่ท่านกลับกลัวแมงมุมซะเอง เพียงแค่ท่านติดต่อบริษัทเรา ทางเราจะจัดการแมงมุมให้เอง โดยทางเราจะรีบไปจัดการแมงมุมให้ที่บ้านท่านทันที และทางบริษัทเราจะหาอาวุธจากสิ่งของในบ้านท่าน มาจัดการแมงมุม แต่เราจะไม่รับประกันว่า บ้านท่านจะรกหรือมีสิ่งของอะไรจะกระจัดกระจาย หรือมีอะไรเสียหายอย่างไรก็ตาม ทางเราจะไม่รับผิดชอบ หากท่านต้องการติดต่อเรา โทรเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ ย้ำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์
ยินดีที่ใช้บริการเราครับ มาลูกค้าจ้างงานวันแรกมาก็เอามีแมงมุมอยู่ที่กล่องด้วยเอ้าเฮ้ยมาลูกค้าต้องสกปรกขนาดไหนเนี่ยมีแมงมุมมาอยู่ตรงนี้ มาเข้าบ้านมาก็ มีลูกโม่ด้วย <laughs> มึงจะเวอร์ไปหรือเปล่าวะเนี่ยเอาลูกโม่มายิงแมงมุม <laughs> ยกโคมไฟมาด้วยอ่ะพังบ้านเขาอ่ะ ดีเหี้ย <laughs> หยุดนะฉันมีปืน แกอยู่ไหนนะ อู้กระสุน อุ้ยแมงมุม นี่ ตาย อู้ อยู่ที่ไหนกันอีกอืม นี่ เฮ้ยไม่ได้แล้วต้องเอาเผาเผาที่เผา เดือดเดือดเผาแมงมุมย่างกินแมงมุมย่างไป อ้าวหมดแล้วกระสุนหมด อ้าวตายแล้วเหรอ นี่ดาวกระจายอุ้ยอุ้ยอุ้ยนู่นนู่น ไหนหยุดนะยกมือขึ้น อุ้ย ยาสีฟันแข็งแกร่ง ทำกุญแจกันแตกได้ด้วย นี่แหละยาสีฟันนี่แหละอ่ะเปิดล็อกไม่ได้เหรอ อุ้ย <laughs> ชนนิดเดียวแตกเลยเหรอ ยกมือขึ้นนะไม่อยากตาย เอ้าเอ้า นี่เอาวิธีที่สุดก็คือคลิปบอร์ด เอ้าไปไหนละเอ้าหายถังขยะมีไหมไม่มี ดีหวัดดีหวัดดีหวัดดี เราจะเอาดอกไม้ไปฆ่าแมงมุมกัน <laughs> เกมอะไรวะเนี่ยโคตรอินดี้เลย เอาทีวีมานี่เอาทีวีมานี่ เอาทีวีมานี่ไม่ต้องเอาทีวีไม่ต้องละ ฟาดแม่งไปไหนไปไหน ฟาดฟาด ฟาดเอาหายไปไหน นี่เอาหมอนหมอนหมอน ฟาด เนี่ยมันอยู่แถวนี้แหละ ขอขอขอ ขอขอ ขอ ขอเฮ้ย มึงแข็งแกร่งจังวะ แล้วดูดีๆนะโซฟามันเผลอๆมันไม่ได้ทำมาจากหมอนนั่นแหละมันทำมาจากเหล็กด้วย แม่งโคตรเวอร์ ทำลายข้าวของลูกค้าครับไม่ต้องห่วงนะครับเราไม่จัดให้อยู่แล้วครับลูกค้าลูกค้าต้องมาจัดเองเพราะว่าทางเราไม่มีบริการจัดบ้านให้พวกเราไม่ใช่แม่บ้านพ่อบ้านนะลูกค้านะครับ <laughs> หรือของเขามันทั้งหมดเลย หรือหรือออกมาแม่งหรือหรือ หรือ หนีหนีทำลายข้าวของลูกค้ามึงเป็นเหมือนไปโกรธใครมา ฟาดฟาดฟาด นี่กระถางแตก <laughs> บ้านกระจัดกระจายหมดเออตะกระถางอ่ะตีอ่ะแตกอ่ะอ่ะตีให้แตกอ่ะตีแตกให้หมดเลยอ่ะ อ่ะโลกอ่ะโลกโลกหมดเลยกระถาง นี่ไงอยู่นี่ ไปไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วนี่ วิ่งไปนู่นแล้ว เออ ผ่านสักที <laughs> โอ้โหลูกค้าครับขอบคุณครับสำหรับตังค์ที่ลูกค้าให้ผมมานะครับมันช่างคุ้มค่าเหลือเกินเพียงแค่สิบบาท เอาวะ อย่างน้อยก็ซื้อขนมกินได้แล้ววะ เอ้าเฮ้ยแล้วมึงคนเดียวเหรอ
เคลียร์ให้หมดก่อนก็ได้
กูชิบหายละ
อ่ะอ่ะพี่พี่พี่ดูคนทิ้งเพื่อนนะมึงดูนะมึงดูนะ
เดี๋ยวชุบไม่ได้
เคลียร์ให้หมดก่อนก็ได้
One eternity later.
เอาคุณดีนตายแล้วเหรอ
ใช่มันเยอะเกิน นี่เรามาถิ่นของมันเหรอ
เรียบร้อยทุกคนเกิดเครื่องบินเนอะ
ฉันเอานิ้วตีนไปแหย่ปลั๊กไฟเตอร์
โอ้โหหนักกว่าพัดลมอีก